ตอนนี้รู้สึกว่าเรามาตาม จี พี เอส นะฮะ แต่ว่าคุณคุณคิดว่าคุณมาถูกไหม
ทำไมอ่ะ ว่าผมว่าคลับคล้ายคลับคาว่าจะมาถูกนะ
แต่ผมก็ถ้าเราอย่าไปเถียง
ทำไม
จี พี เอส
ทำไม
คือวันนี้เรามาช่วยอะไร
เรามาช่วยคนน้ำท่วมครับ
อ่าคนน้ำท่วม อันนี้อันนี้ จี พี เอส อ่ะ จี พี เอส บอกให้เลี้ยวไหน
จี พี เอส นี่บอกว่าก็จะถึงแล้ว
อ่าเลี้ยวขวา
เออแต่ตามจริงป้ายมันบอกให้ไปข้างหลังไงโนนสูงข้างหลัง
ไม่ครับ คุณเห็นคุณเห็นหรือเปล่า
อะ อะไร
น้ำมันไหลท่วนๆอยู่นะ
โอ้แสดงว่าเรา
จี พี เอส เขาจับกระแสน้ำ <laughs> จี พี เอส สมัยนี้มันจับกระแสน้ำ
โอ้เขามาจากกระแสน้ำ
กูบอกแล้ว ออกนอกฝูงมา หลงกันสองคนขอรอ นี่ครับกับปูจ๋าอันหนึ่งครับ
เอา ไป
หลงกันสองคนขอรอเฮ็ดจังไดบ้านี่
เดี๋ยวถามถามถามหน่อย
หำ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 
น้องครับน้อง
หำ หำหำหำ
น้องครับ ไอ้ โนนสูงไปทางไหนครับ อ๋อสังบุญป่ะ
ชัดเจนครับกลับรถครับ
ครับ